สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนกลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเพื่อมาเดินทางกับสายการบิน Bangkok Airways ครับในเส้นทางจากสุวรรณภูมิบินตรงไป Koh Samui นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นทางการบินหลักของสายการบิน Bangkok Airways ครับคิดถึง Koh Samui ก็ต้องคิดถึง Bangkok Airways ครับแต่ว่าที่เราพาทุกคนมาชมรีวิวนี้นะครับเพราะว่าเป็นวิดีโอที่เราบันทึกไว้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับเราอยากจะมาอัปเดตให้ชมกันครับว่า ห้องรับรองของสายการบินบางกอกแอร์เวย์ซึ่งกลับมาเปิดให้บริการตั้งแต่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับในการให้บริการในช่วงเวลานี้นะครับ ก็วันนี้นะครับเที่ยวบินของเรานะครับ PG1141 นะครับออกเดินทางจากสุวรรณภูมิไป Koh Samui นะครับจะใช้ทางออก A8 นะครับออกเดินทางเวลา 11 โมงนะครับแต่ก่อนจะไปที่ gate ของเรานะครับคือ gate A8 เนี่ยเราจะขอพาทุกคนไปแวะใช้บริการที่ห้องรับรองหรือเลาจน์ของสายการบิน Bangkok Airways ก่อนนะครับ ก็ Bangkok Airways ก็มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับคือมีห้องรับรองหรือเลาจน์เนี่ยให้บริการแก่ผู้โดยสารทุกคนครับไม่ว่าจะเดินทางโดยชั้นโดยสารใดนะครับแต่ว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่เกิดเหตุการณ์โรคระบาดเนี่ยก็ได้มีการปิดหยุดให้บริการห้องรับรองไปนะครับแต่ว่าเพิ่งกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งที่สนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินสมุยนะครับตั้งแต่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสจะพาทุกคนมาชมรีวิวว่าห้องรับรองหรือเลาจน์ของบางกอกแอร์เวย์ที่กลับมาเปิดให้บริการนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรการบริการเป็นอย่างไรบ้างครับ ห้องรับรองทั้ง2แห่งนะครับอยู่ที่ Concourse A นะครับจะเดินผ่านห้องรับรองที่เรียกว่า Boutique Lounge ก่อนนะครับเป็นห้องรับรองสำหรับชั้นประหยัดครับสำหรับผู้โดยสารทั่วไปนะครับ จากนั้นนะครับเดินเลยไปหน่อยก็จะเป็นห้องรับรองสำหรับชั้นธุรกิจที่เรียกว่า Blue Ribbon Club Lounge นะครับผู้ที่มาใช้บริการที่นี่ได้ก็คือผู้ที่เดินทางในชั้นธุรกิจนะครับแล้วก็ผู้ที่มีสถานะ รายการสะสมคะแนน Flyer Bonus ระดับ Premier และ Premier Plus นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับยังรับผู้ที่ถือ Priority Pass นะครับ Dragon Pass ครับแล้วก็ Lounge Key นะครับนอกจากนั้นยังมีการซื้อ voucher หรือว่าแลกคะแนนต่างๆเพื่อมาเป็นส่วนลดในการใช้บริการได้ก็มีนะครับตรวจสอบสิทธิ์ที่หน้าห้องรับรองนะครับก็ Blue Ribbon Club Lounge ที่กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งครับก็จะมีการจัดที่นั่งที่ มีการเว้นระยะห่างครับเพื่อสุขอนามัยต่างๆนะครับแต่ว่าก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีเก้าอี้นั่งสบายๆมีโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารแบบนี้นะครับส่วน พื้นที่ให้บริการอาหารเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นไลน์บุฟเฟ่ที่มีการตักขนมได้หลายๆชนิดวางรวมกันไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะแยกเสิร์ฟเป็นแต่ละจานไปนะครับอย่างเช่นข้าวต้มมัดก็จะวางแยกเป็นแต่ละจานไปนะครับส่วนอาหารร้อนเนี่ยก็จะสั่งจากพนักงานให้เขาทำทีละจานทีละพอชั่นมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องดื่มทั้งร้อนและเย็นนะครับสามารถหยิบได้เองจากตรงนี้นะครับ ก็สิ่งที่หยิบมารับประทานในวันนี้นะครับก็มีข้าวต้มมัดนะครับที่หยิบมาจากลายที่วางไว้ตรงนั้นนะครับแล้วก็อาหารร้อนที่สั่งจากพนักงานต้อนรับนะครับวันนี้มี2เมนูนะครับก็คือข้าวต้มบักกุเตแล้วก็เกี๊ยวน้ำกุ้งนะครับเมนูอาหารแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ละโอกาสนะครับส่วนเครื่องดื่มต่างๆนั้นก็หยิบมาจากจุดบริการเครื่องดื่มที่เราได้ชมไปแล้วนะครับ อาหารทั้งหมดเนี่ยสามารถหยิบเพิ่มได้หรือว่าสั่งเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับสำหรับผู้ใช้บริการที่ Blue Ribbon Club Lounge หากรับประทานไม่พอไม่อิ่มนะครับก็รับประทานไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็นี่คือหน้าตาบรรยากาศของ Blue Ribbon Club Lounge ครับในช่วงเวลานี้นะครับหลังจากกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะครับ แล้วก็มาดูห้องรับรองสำหรับผู้โดยสารชั้นประหยัดทั่วไปนะครับใครที่เดินทางกับ Bangkok Airways ก็เข้าใช้บริการได้นะครับนั่นคือ Boutique Lounge นะครับ ก็จะมี ตุ๊กตาหมีนะครับที่ใส่ชุดพนักงานต้อนรับผู้ชายของ Bangkok Airways ยืนรอต้อนรับแบบนี้นะครับภายในห้อง รับรอง Boutique Lounge ที่กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งก็จะมีการจัดที่นั่งที่เว้นระยะห่างนะครับเพื่อสุขอนามัยนะครับแต่ว่าก็มีพื้นที่ให้บริการพอสมควรนะครับก็ยังมีพื้นที่ที่ ผู้ใช้บริการเข้ามาใช้บริการได้อย่างสะดวกสบายอยู่นะครับการให้บริการอาหารต่างๆเนี่ยจะปรับเปลี่ยนไปนะครับจากเดิมจะมีลายขนมให้ตักเองนะครับก็จะมี แยกไว้ให้เป็นถาดๆนะครับผู้โดยสารแต่ละคนจะนำ boarding pass มาประทับตาเพื่อแลกอาหารของแต่ละคนแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละถาดที่ รับมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีน้ำดื่ม1ขวดนะครับแล้วก็มีอาหารร้อน1อย่างอยู่ในกล่องแบบนี้ครับแล้วก็มีข้าวต้มมัดนะครับซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของบางกอกแอร์เวย์ครับข้าวต้มมัดนะครับมาดูกันว่าวันนี้นะครับอาหารร้อนที่บริการเป็นอะไรนะครับเป็นข้าวผัดนะครับกับไก่นะครับ เมนูอาหารอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นข้าวผัดไก่นะครับก็ผู้โดยสารที่เดินทางในชั้นประหยัดก็มารับเซตอาหารแบบนี้ได้ที่ห้องรับรองนะครับก่อนจะไปขึ้นเครื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้บนเครื่องเนี่ยยังไม่อนุญาตให้มีการบริการอาหารและเครื่องดื่มใดๆนะครับก็มาแวะรับประทานให้เรียบร้อยที่ห้องรับรองก่อนเดินทางไปขึ้นเครื่องครับ วันนี้เราก็ มาที่เกตของเราแล้วนะครับเพื่อเตรียมจะขึ้นเครื่องครับจากห้องรับรองนะครับถ้าเกิดจะไปที่เกตเนี่ยต้องเดินออกมาแล้วเลี้ยวขวานะครับเพื่อไปยังจุดที่เป็นทางเข้าเกตเพื่อผ่านไปยังจุดเอ็กซเรย์ตรวจความปลอดภัยต่างๆนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับว่าเราจะต้องมาผ่านด่านตรวจความปลอดภัยนะครับก่อนที่จะไปที่เกตไปที่เครื่องบินได้นะครับอย่านั่งเพลินในห้องรับรองนะครับเดี๋ยวจะตกเครื่องนะครับถ้าเกิดเผื่อเวลาไม่ทันไม่พอนะครับก็วันนี้นะครับ เที่ยวบิน PG 1141ของเรานะครับออกเดินทางที่เกต A8 ครับเป็น bus gate ครับเดี๋ยวเราต้องนั่งรถบัสไปที่เครื่องนะครับก็ตอนนี้ก็ได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้วครับเดี๋ยวไปที่เครื่องบินกันเลย ก็สำหรับการเดินทางไป Koh Samui ของเราในวันนี้นะครับก็จะเดินทางด้วย Airbus A319 ลำนี้นะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นไปบนเครื่องครับที่นั่งของเราในวันนี้ครับเป็นที่นั่งหมายเลข 3F นะครับเป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านขวาของเครื่องครับในแถวหน้าๆหน่อยนะครับแถวที่3นะครับก็เมื่อเดินขึ้นเครื่องครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือลูกเรือเนี่ยก็จะ มีการกดเจลแอลกอฮอล์บริการให้ผู้โดยสารทุกคนล้างมือนะครับก่อนเข้าไปยังห้องโดยสารนะครับก็เพื่อความสะอาดและสุขอนามัยของทุกคนนะครับ ก็ตัดภาพมาที่บนฟ้าเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เครื่องบินของเราก็ออกเดินทางมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ บิน มุ่งหน้าลงใต้ไป Koh Samui นะครับกำลังบินอยู่เหนืออ่าวไทยนะครับ การเดินทางไป Koh Samui จากสุวรรณภูมิด้วย Airbus A319 แบบนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาบนอากาศประมาณสักเกือบเกือบ50 นาทีนะครับ 40 กว่าเกือบเกือบ50 นาทีนะครับ แป๊บเดียวก็ถึง Koh Samui แล้วนะครับ ก็บรรยากาศภายในห้องโดยสารสำหรับการเดินทางภายในประเทศในตอนนี้นะครับ ก็สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับ หรือว่ากพทเนี่ยยังมีมาตรการที่ไม่อนุญาตให้สายการบินต่างๆ ที่ให้บริการเที่ยวบินภายในประเทศเนี่ยให้บริการอาหารหรือเครื่องดื่มใด ๆ แก่ผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ยังไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารเนี่ยนำอาหารและเครื่องดื่มส่วนตัวมารับประทานระหว่างเที่ยวบินด้วยนะครับ ทุกคนต้องสวมหน้ากากปิดปากและจมูกตลอดเวลาที่อยู่บนเครื่องบินนะครับ ก็สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางด้วย Bangkok Airways นะครับ ก็ ไปแวะที่เลาจน์นะครับ แวะรับประทานให้เรียบร้อยให้อิ่มนะครับ ก่อนที่จะมาขึ้นเครื่องก็ได้นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศความสวยงามนะครับ ระหว่างการเดินทางจากสุวรรณภูมิไปสมุยนะครับ บรรยากาศของอ่าวไทยที่สวยงามนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วง high season นะครับเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวสำหรับ Koh Samui นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ Koh Samui นั้นอากาศดีนะครับ แล้วก็ ฟ้าสวยทะเลใสนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับถ้าเกิดมองเห็นแผ่นดินไปก็คือบริเวณรอยต่อนะครับ ระหว่างภาคตะวันตกกับภาคใต้นะครับ ที่เรามองเห็นจากกลางอ่าวไทยเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ชมนะครับ ขณะเครื่องบินกำลังจะลงจอดที่ Koh Samui นะครับ เป็นภาพจากกล้องที่ติดไว้ที่หน้าต่างของเครื่องบินนะครับทำให้เราเห็นความสวยงามของทั้ง เกาะพะงันนะครับ ขณะที่เครื่องบินบินผ่านนะครับ แล้วก็บรรยากาศความสวยงามของทะเลอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ Koh Samui นะครับ รวมถึงเกาะต่างๆ โดยรอบนะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทุกพื้นที่ก็เริ่มกลับมารอต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางภายในประเทศนะครับ ก็ตอนนี้เที่ยวบิน PG 1141 ของเราก็เดินทางมาถึงสนามบิน Koh Samui แล้วนะครับที่เห็นในภาพตอนนี้ก็คืออาคารผู้โดยสารของสนามบิน Koh Samui นะครับซึ่งมีความสวยงามมีการออกแบบที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับให้บรรยากาศของการเดินทางมาเที่ยวเกาะเที่ยวทะเลนะครับให้บรรยากาศเหมือนกับการยืนอยู่ใต้สวนมะพร้าวนะครับใต้ต้นมะพร้าวตลอดเวลานะครับ ก็เดินลงจากเครื่องนะครับเพื่อไปขึ้น รถที่หน้าตาเหมือนรถรางไฟฟ้าแบบนี้นะครับในการเดินทางจากลานจอดเครื่องบินนะครับเข้าไปยังอาคารผู้โดยสารนะครับ ก็หากเป็นในช่วงเวลาปกตินะครับสนามบิน Koh Samui นี่ก็ถือเป็นสนามบินที่มีการจราจรทางอากาศคับคั่งมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยด้วยภาวะต่างๆนะครับทำให้ จำนวนเที่ยวบินอาจจะยังไม่ได้กลับมาคับคั่งพลุกพล่านแบบในอดีตนะครับแต่ว่าก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับแล้วก็บริการต่างๆครับสำหรับผู้โดยสารในสนามบินนะครับทั้งในส่วนผู้โดยสารขาเข้าและผู้โดยสารขาออกเนี่ยก็กลับมาเปิดให้บริการกันเยอะขึ้นนะครับก็บางอย่างก็เกือบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราขอมารอรับกระเป๋านะครับที่สายพานรับกระเป๋าภายในห้องผู้โดยสารขาเข้าก่อนนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าที่นี่เขาตกแต่งบรรยากาศสนามบินครับให้สวยงามครับเหมือนกับเราอยู่ใต้ร่มไม้ใต้ร่มมะพร้าวตลอดเวลาครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมาเที่ยวเกาะเที่ยวทะเลนะครับที่เหมาะสมมากๆครับสำหรับบรรยากาศของสนามบินที่ Koh Samui นะครับก็นี่คือบรรยากาศภายในโถงผู้โดยสารขาเข้านะครับซึ่งจะมีเคาน์เตอร์บริการต่างๆครับเช่นบริการรถแท็กซี่รถรับส่งไปยังจุดต่างๆภายใน Koh Samui นะครับก็มาใช้บริการได้ครับหรือว่าจะ ใช้รถไปยังท่าเรือไปยังจุดขึ้นเรือไปเกาะอื่นๆนะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์บริการรถเช่าต่างๆครับให้บริการเช่นกันในโถงผู้โดยสารขาเข้านะครับ ก็ตอนนี้ก็ออกจากสนามบินมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศแล้วก็ความสวยงามบางพื้นที่บางส่วนของ Koh Samui กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นด้วยครับการพาขึ้นไปชมวิว Koh Samui นะครับจากมุมสูงนะครับที่เจดีย์วัดเขาหัวจุกนะครับซึ่งก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งสำหรับ Koh Samui นะครับที่นี่นะครับนอกเหนือจากจะมีเจดีย์ที่สวยงามนะครับให้ขึ้นมาได้ ชมแล้วก็กราบไหว้กันนะครับยังเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นบริเวณเฉวงครับเห็นทั้งพลุเฉวงนะครับเห็นหาดเฉวงแล้วก็ตัวเมืองเฉวงซึ่งถือว่าเป็นย่านท่องเที่ยวย่านนักท่องเที่ยวสำคัญนะครับของ Koh Samui นะครับ ฝั่งหนึ่งก็เห็นแบบนี้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมองเห็นตัวสนามบินสมุยนะครับแล้วก็ ทิวทัศน์บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของ Koh Samui นะครับก็สวยงามเช่นกันนะครับ มาชมบรรยากาศบริเวณชายหาดกันบ้างนะครับก็ ชายหาดตอนนี้ก็สงบสงบนะครับมีนักท่องเที่ยวมาเดินเล่นเล่นน้ำบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้พลุกพล่านอะไรนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับทะเลสวยอากาศดีนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ เราพาทุกคนนั่งรถมาในพื้นที่บริเวณเฉวงนะครับซึ่งก็ถือเป็นย่านนักท่องเที่ยวที่สำคัญของ Koh Samui เลยนะครับใน ช่วงปกติเนี่ยตรงนี้คือเป็นย่านที่พลุกพล่านนะครับแล้วก็เต็มด้วยแสงสีนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะดูเงียบๆนะครับผิดหูผิดตามากนะครับเพราะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยยังไม่ได้กลับเข้ามาเพื่อการท่องเที่ยวใน Koh Samui นะครับในพื้นที่บริเวณเฉวงอาจจะดูเงียบๆหน่อยนะครับแต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยที่เน้นมาชมธรรมชาติเน้นมาพักผ่อนสบายๆเนี่ย ที่หาดเฉวงเนี่ยก็มีความคึกคักเหมือนกันนะครับก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เป็นชาวต่างชาติที่พำนักระยะยาวเนี่ยก็แวะมาเดินเล่นนะครับมาเล่นกิจกรรมที่ชายหาดนะครับ ที่บริเวณชายหาดเฉวงนะครับ พาทุกคนมาชมบรรยากาศของเรื่องที่พักโรงแรมต่างๆกันบ้างนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่โรงแรมรีสอร์ทต่างๆบน Koh Samui ราคาถูกมากนะครับที่สำคัญคือบรรยากาศดีแล้วก็ไม่พลุกพล่านด้วยนะครับ เราพาทุกคนมาที่ Anantara Bophut Koh Samui Resort นะครับก็เป็น รีสอร์ทระดับ5ดาวนะครับของแบรนด์ Anantara นะครับที่อยู่บน Koh Samui ครับอยู่ในย่านบ่อผุดนะครับอยู่ไม่ไกลจากสนามบินแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากนักนะครับเดินทางก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับสะดวกสบายนะครับ บรรยากาศการตกแต่งที่นี่ก็สวยงามหรูหรานะครับตามแบรนด์ของ Anantara นะครับแล้วก็ จุดเด่นก็คือบรรยากาศของการที่มีสวนขนาดใหญ่อยู่กลางรีสอร์ทนะครับให้ความร่มรื่นเย็นสบายแบบนี้นะครับมีสวนสวยนะครับอยู่บริเวณกลางรีสอร์ทนะครับด้านหน้าห้องพักต่างๆเนี่ยเดินออกมาจะเจอสวนเลยนะครับ แล้วก็ให้บรรยากาศทั้ง ความร่มรื่นของสวนที่มีความเขียวสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่ติดทะเลด้วยครับคือมีทั้งสวนแบบนี้นะครับแล้วก็มีทั้งทะเลนะครับพอเดินออกไปที่หน่อยเนี่ยก็ถึงชายหาดแล้วนะครับ ในสวนขนาดใหญ่ที่อยู่กลางรีสอร์ทเนี่ยก็จะมีศาลานะครับมีจุดให้นั่งพักให้มานั่งเล่นนะครับให้นั่งพักผ่อนสบายๆนะครับ อยู่หลายจุดนะครับแล้วก็มีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับที่มี พันบัวที่สวยงามนะครับอยู่ตรงกลางรีสอร์ทนะครับก็ถือเป็นมุมจุดเด่นของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ เหนือจากความร่มรื่นของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับตัวห้องพักก็ สะดวกสบายเช่นกันนะครับมีห้องพักให้เลือกหลายแบบนะครับ มาชมหนึ่งในห้องพัก ของรีสอร์ทนะครับเป็นห้องพักแบบ Junior Garden View Suite นะครับเป็นห้องพักที่ จะอยู่ติดกับพื้นที่ที่เป็นสวนนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นอยู่ที่หน้าห้องพักแบบนี้นะครับตัวห้องพักเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดถึง44ตารางเมตรนะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะครับทั้งในส่วนของที่เป็นห้องนอนนะครับก็จะมีเก้าอี้ที่เป็นโซฟาเก้าอี้นั่งเล่นนะครับมีโต๊ะทำงานนะครับมีเตียงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีโทรทัศน์อะไรครบครันนะครับทั้งพัดลมและเครื่องปรับอากาศนะครับส่วนห้องน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างมากๆมีอ่างล้างหน้านะครับแยกทั้งสองฝั่งสำหรับผู้เข้าพักทั้งสองคนนะครับแล้วก็มี ตู้เสื้อผ้าแยกทั้งสองฝั่งด้วยนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบนะครับตามมาตรฐานระดับ5ดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟที่ชั่งน้ำหนักนะครับ แค่พื้นที่ส่วนที่เป็นอ่างล้างหน้ากับส่วนตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัวนี่ก็กว้างมากๆแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนห้องน้ำนะครับ ก็จะมีพื้นที่แยกส่วนทั้งห้องสุขานะครับอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีพื้นที่เฉพาะที่เป็นส่วนสำหรับห้องอาบน้ำนะครับ ที่เป็นทั้ง rain shower นะครับ แล้วก็มีฝักบัวด้วยนะครับ ก็ แยกส่วนเป็นทั้งหมด 3 ส่วนครับ ห้องน้ำก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวอ่างอาบน้ำที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมีขนาดใหญ่โตแล้วก็สะดวกสบายมากๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสำหรับห้องพัก Junior Garden View Suite ของ Anantara Bophut Koh Samui Resort แห่งนี้นะครับ ออกจากห้องพักนะครับ พาไปเดินเล่นบริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับของรีสอร์ทนะครับ ที่ถัดออกไปก็เป็นชายหาดชายทะเลนะครับ ที่ตรงบริเวณหาดแถวบ่อผุดย่านนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศของทั้งสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ชายหาดริมทะเลที่อยู่ ติดกันเลยนะครับ ก็จะมาว่ายน้ำจืดว่ายที่สระว่ายน้ำก็ได้นะครับ หรือจะลงไปนั่งพักผ่อนริมทะเล แล้วก็ลงไปว่ายน้ำทะเลก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้อยากออกไปเที่ยวไหนไกลๆนะครับ แค่มานั่งพักผ่อนนะครับ กลางสวนสวยๆนะครับ หรือว่าริมทะเลบรรยากาศดีๆนะครับ แล้วก็มาว่ายน้ำสระว่ายน้ำหรือว่ายน้ำชายหาดนะครับ เล่นกีฬาทางน้ำที่ชายหาดนะครับ ที่รีสอร์ทบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็คุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับในรีสอร์ทนะครับ เป็นห้อง library นะครับ เป็นห้องคล้ายๆห้องสมุดนะครับ ห้องมานั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานอะไรเงียบๆนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งมุมบรรยากาศดีๆที่ Anantara Bophut Koh Samui Resort แห่งนี้นะครับ มาถึง Koh Samui ทั้งทีนะครับ ก็ต้องมาหาอาหารทะเลอาหารใต้กินนะครับ ก็บน Koh Samui ก็มีร้านให้บริการอาหารทะเลอาหารแบบอาหารทะเลชาวใต้ครับหลายร้านนะครับ นี่คือวายคั่วนะครับ เป็นหนึ่งอาหารที่มาถึงสมุยแล้วต้องหาโอกาสมาชิมกันนะเป็นคล้ายๆหมึกสายนะครับ แล้วก็ อยู่ในแกงคั่วกะทิอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับสตอผัดกุ้งนะครับ ก็มาถึงภาคใต้มาถึง Koh Samui นะครับ ก็ต้องมาลองกันนะครับ ก็มีร้านอาหารหลายแห่งนะครับ อยู่ทั่วบริเวณของ Koh Samui นะครับ ก็ลองค้นหาดูก็ได้ครับสำหรับวันนี้เราอยู่ที่ร้านจันหอมซีฟู้ดนะครับ นี่เป็นปลาทรายทอดขมิ้นนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ กลับมาที่รีสอร์ทของเราอีกครั้งนะครับ ที่ Anantara Bophut Koh Samui Resort นะครับ เดี๋ยวจะพาไป ชมบรรยากาศในยามเช้าที่รีสอร์ทนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอไปรับประทานอาหารเช้าก่อนครับที่ห้องอาหารนะครับ ก็มีพื้นที่ให้นั่งทั้งในส่วน ที่อยู่ในอาคารนะครับ เป็นปรับอากาศนะครับ หรือว่าจะออกไปนั่งข้างนอกรับอากาศธรรมชาติก็ได้นะครับ ที่ส่วนที่เป็น outdoor แบบนี้ก็มีเช่นกันนะครับ สำหรับการให้บริการอาหารเช้าเนี่ยเป็นอาหารเช้าที่สั่งได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเมนูเนี่ยจะมาเสิร์ฟเป็น à la carte แบบนี้นะครับ คือให้เลือกแต่ละอย่างแต่ละจานครับ ให้ เชฟเขาปรุงมาแล้วก็พนักงานก็จะมาเสิร์ฟนะครับ เพราะว่าอาจจะลดการเคลื่อนไหวเรื่องการสัมผัสต่างๆนะครับ แต่ว่าก็จะมีเมนูบางอย่างง่ายๆนะครับ ที่ให้หยิบได้จากไลน์บุฟเฟ่ได้เองเช่นกันนะครับ เช่นขนมปังหรือ อะไรง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ก็มีทั้งสองส่วนนะครับ สำหรับตัวเลือกของอาหารเช้าที่รีสอร์ทก็มีทั้ง ตัวเลือกอาหารแบบตะวันตกนะครับ หรือแบบอาหารไทยอาหารเอเชีย พวกข้าวต้มข้าวผัดก็มีเช่นกันนะครับ ก็เลือกได้ หลายอย่างนะครับ แล้วอย่างที่บอกว่าก็สั่งได้เรื่อยๆนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเช้าแล้วครับ ก็พาไปเดินเล่นชมบรรยากาศของรีสอร์ทในช่วงเช้ากันบ้างนะครับ เพราะว่าเมื่อวานให้ชมบรรยากาศในช่วงเย็นๆไปแล้วนะครับ ช่วงเช้าก็สวยไม่แพ้กันครับ เป็นวันที่อากาศดีอากาศสดใสอีกแล้วนะครับ แสงแดดส่องมากระทบกับตัวอาคารรีสอร์ทกับน้ำในสระว่ายน้ำเนี่ยสวยมากๆนะครับ แล้วก็พาเดินลงไปที่ชายหาดนะครับ ในยามเช้าก็บรรยากาศดีเช่นกันนะครับ นอกเหนือจากจะมานั่งเล่นชายหาดนั่งเล่นริมทะเลนะครับ มานั่งพักผ่อนจิบเครื่องดื่มอะไรแบบนี้ครับ ที่ชายหาดหน้ารีสอร์ทเนี่ยก็ยังมีบริการของ โรงแรมนะครับของรีสอร์ทที่ให้ กิจกรรมทางน้ำบางอย่างที่แบบไม่ต้องใช้เครื่องยนต์อะไรมากมายครับ เช่นพายเรือคายักแคนูครับเล่นอะไรง่ายๆ แบบนี้ก็มีเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้อง ตัดภาพไปที่สนามบินแล้วกันนะครับ เพื่อไปดูการเดินทางขากลับนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับการบริการเลาจน์ที่ Koh Samui ที่เปิดกลับมาให้บริการแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบิน Koh Samui แล้วนะครับ ก็เป็นสนามบินที่อยู่ในบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยวชายหาดริมทะเลตลอดเวลาแบบนี้นะครับ การตกแต่งก็มีทั้งต้นไม้นะครับ มีทั้งน้ำพุนะครับ มีดอกไม้สวยๆในสวนแบบนี้นะครับ และนี่คืออาคารในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับ เป็นโถงสำหรับผู้โดยสารให้มาเช็คอินนะครับ จะเห็นว่าการตกแต่งของอาคารเนี่ย สวยมากๆนะครับ เหมือนกับบรรยากาศอยู่ใต้ร่มของต้นมะพร้าวนะครับ ก็มาเช็คอินนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ต้องเดินนิดนึงนะครับ ผ่านย่านร้านค้านะครับ ไปยังที่ ห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปชมบรรยากาศของห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศก็สวยเช่นกันครับ เหมือนกับเป็นการมานั่งรอเครื่องบินอยู่กลางสวนครับ ก็ให้ชมบรรยากาศกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยจะมารีวิวแบบละเอียดละเอียดอีกครั้งนะครับ แต่ว่าวันนี้รีวิวนี้เนี่ยเน้นบรรยากาศของห้องรับรองหรือ Lounge เป็นหลักนะครับ ว่าการกลับมาเปิดให้บริการของ Lounge ของ Bangkok Airways เป็นอย่างไรนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศในส่วนของห้องผู้โดยสารขาออกที่สนามบิน Koh Samui นะครับ ก็ร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ที่ก็กลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็มีทั้งร้านขายของที่ระลึกนะครับ หรือว่าร้านค้าต่างๆ หลายแห่งนะครับ จากส่วนของร้านค้านะครับเดินต่อไปอีกหน่อยเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ นั่งรอขึ้นเครื่องครับ หรือว่า gate ต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นบรรยากาศแบบ open air นะครับ ก็คืออยู่ใต้หลังคาทรงสูงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้นั่งรอสบายๆครับ ด้านนอกก็เป็นบรรยากาศของสวนครับ แต่ว่ามองออกไปเนี่ยจะเห็นทางวิ่งเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสบายๆที่สนามบินสมุยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันบ้างว่าตอนนี้ครับห้องรับรองครับ Blue Ribbon Lounge ครับของสายการบินบางกอกแอร์เวย์ที่สมุยเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการแล้วครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นห้องรับรองที่เป็นห้องปรับอากาศนะครับ ก็อยากมานั่งรอเย็นๆก็มาใช้บริการที่ห้องรับรอง Blue Ribbon Lounge ได้นะครับ ก็ต้อนรับผู้เดินทางที่เดินทางในชั้นธุรกิจครับหรือว่ามีสถานะของรายการสะสมคะแนน Flyer Bonus สำหรับ Premier หรือ Premier Plus นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับยังต้อนรับผู้ที่ถือบัตร Priority Pass ครับ Lounge Key หรืออะไรแบบนี้นะครับก็ลองสอบถามสิทธิ์จากที่หน้าห้องรับรองครับก็มีใบรายการแสดงสิทธิ์ที่สามารถเข้าใช้ได้ในช่วงเวลานั้นๆอยู่นะครับภายในห้องรับรองก็มีพื้นที่นั่ง หลายแบบนะครับทั้งแบบโซฟาหรือที่นั่งเดี่ยวๆก็มีนะครับแล้วก็มีพื้นที่บริการอาหารครับทั้งมี ตู้บริการเครื่องดื่มร้อนนะครับแล้วก็มีจุดที่ให้บริการสำหรับสั่งอาหารร้อนได้แบบนี้นะครับก็อันนี้ก็มีเมนู2อย่างนะครับคือ สปาเกตตี้นะครับกับเกี๊ยวน้ำกุ้งนะครับแล้วก็มีตู้บริการเครื่องดื่มเย็นอยู่ตรงนี้นะครับที่มีเครื่องดื่มเย็นชนิดต่างๆวางไว้ให้ครับมีคุกกี้บริการด้วยนะครับตรงนี้นะครับ เมนูในแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาอาจจะแตกต่างกันไปนะครับวันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำกุ้งกับสปาเกตตี้ซอสไก่แบบนี้นะครับ ก็ แวะมารับประทานได้ครับสำหรับผู้ที่เดินทางแล้วมีสิทธิ์ใช้บริการที่ Blue Ribbon Lounge ที่ Koh Samui ครับซึ่งกลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับ สำหรับผู้โดยสารทั่วไปนะครับที่เดินทางในชั้นประหยัดเนี่ยก็จะมีพื้นที่นั่งรออยู่ด้านนอกครับที่อยู่ใต้ หลังคาของอาคารผู้โดยสารของ Koh Samui แบบนี้นะครับ ให้บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นกลางสวนสวยนะครับมองไปเนี่ยจะเจอสวนนะครับเจอสวนเฉยๆไม่ได้นะครับก็จะเจอทางวิ่งของเครื่องบินด้วยนะครับสามารถมองเห็นเครื่องบินได้ชัดมากนะครับ อย่างในภาพนี้นะครับเนี่ยจากที่นั่งรอเนี่ยมองออกไปเห็นเครื่องบินแท็กซี่ไปมาเลยครับนี่คือเครื่องบินที่เพิ่งลงมาครับที่จะมารับเรากลับกรุงเทพนะครับเป็น Airbus A319 ของ Bangkok Airways ครับ ส่วนที่ให้บริการเครื่องดื่มหรืออาหารสำหรับผู้โดยสารที่สนามบินสมุยก็เปิดกลับมาแล้วครับเป็น Courtesy Corner ตรงนี้นะครับก็สามารถเดินเข้าไปรับน้ำดื่มแล้วก็จะมีคุกกี้ให้บริการก็เมนูของว่างนี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันครับแต่ว่าวันนี้เป็นคุกกี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องนั่งรถแบบนี้ไปนะครับไปที่เครื่องบินที่จอดที่ลานจอดนะครับจากเกตนะครับ ก็ปิดท้ายวิดีโอนี้นะครับด้วยภาพเครื่องบินที่กำลังวิ่งขึ้นจากสนามบินที่ Koh Samui นะครับเป็น Airbus A319 ของ Bangkok Airways นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ